สวัสดีค่ะเด็กๆและผู้ปกครอง วันนี้คุณครูจ้อยก็พาเด็กๆมาเรียนในหน่วยการเรียนรู้เรื่องอะไรคะเมื่อวานที่คุณครู พาเด็กๆไปเรียน เรื่องเรียนรู้จังหวัดนะคะ แล้วก็วันนี้ในสาระย่อยในวันอังคารที่ 5 ตุลาคม 2564 ในเรื่องในวันนี้สาระย่อยในวันนี้คือเรื่อง คำขวัญและสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบนะคะ แต่ก่อนที่เด็กๆจะไปเรียนเรื่องคำขวัญและสัญลักษณ์ของจังหวัดคุณครูจ้อยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะตามคำสั่งนะคะ เด็กๆเราไปกันเลยค่ะ เด็กๆเดี๋ยวคุณครูจ้อยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมตามคำสั่งนะคะเดี๋ยวคุณครูจะเป่านกหวีด1ครั้งเด็กๆต้องกระโดดไปข้างหน้านะคะพอคุณครูเป่า2ครั้งเด็กๆก็กระโดดไปข้างหลัง ทำตามคุณครูเลยค่ะ เด็กๆคะทำกันได้ไหมเอ่ย เสร็จสิ้นในการทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะคะต่อไปคุณครูจะพาเด็กๆไปเรียนเสริมประสบการณ์กันต่อเลยค่ะ เด็กๆคะวันนี้คุณครูจ้อยจะพาเด็กๆ ไปเสริมประสบการณ์ในสาระย่อยในเรื่อง คำขวัญและสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะคะเด็กๆเดี๋ยวคุณครูให้ดูแผนที่ประเทศไทยนะคะจังหวัดประจวบคีรีขันธ์อยู่ตรงไหนคะอยู่ตรงนี้นะคะ เป็นจังหวัดที่แคบที่สุดของประเทศไทยนะคะ เด็กๆเราไปเรียน ฟังเพลงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และดูสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์กันเลยค่ะ เด็กๆไปดูสัญลักษณ์และฟังเพลงประจวบเลยนะคะ
ประจวบคีรีขันธ์ เป็นเมืองสำคัญคู่ไทยนานมา บางสะพานปราณปุยหัวหิน เป็นดังเมืองอิน แดนฟ้า ป่าไม้เขาเขียวมีค่า พื้นดินมีทองค่า ทะเลปูปลา มากไป
ประจวบคีรีขันธ์ เป็นเมืองสำคัญคู่ไทยนานมา บางสะพานปราณบุรีหัวหิน เป็นดังเมืองอินแดนฟ้า ป่าไม้เขาเขียวมีค่า พื้น นสีทองทาบทา ทะเลปูปลา มากมาย
เด็กๆเราก็ได้มาฟังเพลงจังหวัดประจวบคีรีขันธ์และตราสัญลักษณ์ เด็กๆเห็นตราสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ไหมคะเด็กๆเห็นกันแล้วนะคะ ต่อไปคุณครูจะให้เด็กๆพูดคำขวัญตามคุณครูเลยนะคะ คำขวัญของจังหวัดประจวบคีรีขันธ์มีว่า เมืองทองเนื้อกล้าว มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ เด็กๆฟังกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ เมืองทองเนื้อก้าว มะพร้าวสับปะรด สวยสดหาดเขาถ้ำ งามล้ำน้ำใจ นี่ก็เป็นคำขวัญของจังหวัดประจวบนะคะ เด็กๆค่อยๆจำกันนะคะ เราก็เสร็จสิ้นใน เรื่องคำขวัญและสัญลักษณ์ของจังหวัดประจวบแล้วนะคะต่อไปคุณครูก็จะให้เด็กๆนับเลขกันเลยค่ะทบทวนการนับเลขนะคะ วันนี้คุณครูจะให้นับเลข1ถึง10ก่อนนะคะ เด็กๆนับตามคุณครูเลยค่ะ1 1เด็กๆนับนะคะ ครูจะให้เด็กๆดูบล็อกลูกบล็อกนะคะนี่คือเลข1เด็กๆดูนะคะ เลข2เด็กๆเห็นไหมคะ เลข2นะคะเด็กๆดูตามคุณครูนะคะ เลขอะไรคะ เลข3ค่ะ เลขอะไรคะเลข4เลขอะไรคะ เลข5เลขอะไรคะ เลข6นี่เลขอะไรคะเด็กๆเลข7เลขอะไรคะเลข8เลขอะไรคะเลข9ต่อไปเลขสุดท้ายนะคะเลข10เด็กๆคะเดี๋ยวคุณครูจะทบทวนเลขที่วันนี้เด็กๆต้องจำให้ได้นะคะคือเลข นี่คือเลขอะไรคะ เลข3นะคะ เด็กๆนับตามมือนิ้วคุณครูเลยค่ะ1 2 3เอาวันนี้เราทบทวนเลขกันเสร็จสิ้นนะคะแล้วนะคะเด็กๆ เดี๋ยวคุณครูจ้อยจะพาเด็กๆไปทำกิจกรรมสร้างสรรค์กันนะคะ กิจกรรมสร้างสรรค์ในวันนี้ ก็เป็นการปั้นดินน้ำมันเหมือนเดิมนะคะคุณเด็กๆก็คงจะมีดินน้ำมันกันอยู่แล้ว แล้วผู้ปกครองก็นำดินน้ำมันมาให้เด็กๆปั้น ตามจินตนาการของเด็กๆนะคะ เหมือนเช่นเคยค่ะ วันนี้คุณครูจ้อยก็ขอลาเด็กๆไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ